ฮัลโหล สวัสดีค่ะโค้ชสิตามาแล้ว มานะคะ มาเดี๋ยวนี้นะคะ เราจะมาแชร์นะคะ หรือเราจะมาแบ่งปันในเรื่องของ3เทคนิคนะคะ3เทคนิคนะ ที่จะ เร่งความโชคดีนะ แล้วก็ speed ความสำเร็จนะ นะเดี๋ยวรอเพื่อนเราสักครู่หนึ่งนะคะ3เคล็ดลับนะ ดึงดูดโชคดี speed ความสำเร็จนั่นเองนะ เดี๋ยวรอเพื่อนเราสักครู่นึงมา ใครเข้ามาแล้วนะคะ มาทักทายกันได้เลย สวัสดีค่ะพี่หญิงหนึ่งมาเร็วมาก <laughs> นะ ระหว่างรอขนมนะคะ <laughs> มาค่ะ ได้ไหมคะ ขอตั้งแป๊บนึงเนาะ นะโค้ชก็ไม่ได้เอาอันนี้มา สวัสดีค่ะพี่พึ่ง ไม่ได้เอาขาตั้งมานะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ได้ยินเสียงชัดไหมคะ เสียงชัดไหม เดี๋ยวรอคุณคิวนะคะช่วยแบ่งปันให้เพื่อนๆเรานิดนึง มาสบายดีกันเนาะทำงานกันไหมคะพี่พึ่งกับพี่หญิงหนึ่ง ชัดโอเค เยี่ยมเลยขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุด นะ เราเป็นครอบครัวกันตามกันทุกที่เนาะสนับสนุนกันทุกอย่าง <laughs> ขอบคุณพี่พึ่งนะคะสำหรับออเดอร์น่ารักมากนะเดี๋ยวจะส่งให้นะคะพรุ่งนี้นะคะ นะคะ สำหรับใครที่ไม่รู้จักนะคะทำงานใช่ไหมคะพี่พึ่งสำหรับใครนะที่ยังไม่รู้จักนะคะ ว่าพัชสิตาคือใครหรือว่าโค้ชสิตาคือใครนะคะเดี๋ยวขอแนะนำนิดนึงนะคะ ชื่อพัชสิตาศักดิ์สิริธนากุลนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่า CEO Stone Perfume นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเองเป็นเจ้าของธุรกิจหลายธุรกิจนะคะ แต่ตอนนี้นะคะที่เรียกว่าหมายมั่นนะดันกันสุดฤทธิ์นะคะ คือ Stone Perfume Thailand นั่นเองนะคะ น้ำหอมพลังงานหินนะคะ แล้วก็เพจหินมงคลนำโชคนะคะ Lucky Stone Good นั่นเองนะคะ รวมถึงนะเพจนี้เลยนะคะ เพจแบ่งปันความรู้นะคะ เทคนิคดีๆนะ เสกเงินล้านด้วยความสุขและความสนุกนะคะ by โค้ชสิตานั่นเอง อ่านมาด้วยพี่อ่านสวัสดีค่ะ <laughs> ไหนอ่ะ ไม่เห็นเลย พี่อ่านมาแอบส่องอ่ะ <laughs> นะตอนนี้น้องมองไม่เห็นใคร อันนี้มันไม่ขึ้นนะว่าใครเข้าร่วมกับเราบ้าง <laughs> นะ สวยทุกวันนะคะ มา เดี๋ยวเราจะมาให้3เคล็ดลับนะคะ รอเพื่อนสักครู่หนึ่ง สวัสดีค่ะพี่มิงค่ะ สบายดีนะจ๊ะ เจ๊จ๋า มา สวัสดียามบ่ายนะคะ ไลฟ์มันกลางห้างเลยนะพอเวลาเรานึกอะไรได้เราต้องรีบนะคะ นะ เก็บเกี่ยวความสุขนะคะ <laughs> เก็บเกี่ยวความสุขเสร็จนะ แบ่งปันเคล็ดลับเลยนะ นี่แหละเขาถึงบอกว่ายิ่งให้ยิ่งได้ เพราะอะไร เมื่อเราได้รับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันดีมา ต้องรีบส่งต่อนะ นะ แล้วมันจะเป็นพลังงานดีให้ตัวเรากลับมาเองนะคะ ให้แบบไม่ต้องหวังนะ โอเคไหม นะ ไหนพี่อั๋นไปกินแกงเห็ดเหรอ <laughs> นะคะ ตอนนี้อยู่อันติแอนนะคะ รอขนมนะเดี๋ยวรอเพื่อนๆเราสักครู่หนึ่งนะคะ มา <laughs> พี่หนึ่งขำนะคะ มาละ อีก ไม่รู้ สักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะ 789 หรอ ไม่มานี่ เอ้า <laughs> สักครู่นะคะเดี๋ยวขอตามเพื่อนแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ นะ ว่ามีคนบอกว่าเวลาไลฟ์ช่วยตามหน่อยนะคะ สักครู่หนึ่งนะจ๊ะที่รักทุนหัวทั้งหลายนะคะที่รักของสีตาทั้งหลาย สักครู่หนึ่งนะคะ นะคะ วันนี้นะคะถ้าคุณรู้นะคะแก่นนะแก่นของการทำงานของกฎแรงดึงดูดนะคะคุณจะเขาเรียกว่าคุณจะเนรมิตเสกสร้างอะไรได้หมดถ้าคุณเข้าใจแก่นนะคะเหมือนว่า จะเปรียบเทียบยังไงดี อธิบายลำบากเนาะคำว่าแก่นเนี่ยวันนี้นะคะมันเหมือนสูตรฟิสิกส์หรือสูตรเคมีตัวหนึ่งอะที่เมื่อเวลาเราผสมสูตรออกมามันจะต้องได้แบบเนี้ยแล้วมันจะต้องเป็นแบบเนี้ย ถ้าวันนี้นะเราเข้าใจนะคะหลักการทำงานของกฎแรงดึงดูดนะไม่ว่าคุณจะเสกสร้างเนรมิตอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจนะคะคู่ครองนะความรักนะการเงินความมั่งคั่งชีวิตในทุกๆด้านของคุณมันจะ เสกได้ราวกับเนรมิตนะคะถ้าคุณเข้าใจแก่นของมันซึ่งแก่นมันมีอยู่แค่ไม่กี่หัวข้อเองนะคะซึ่งเนี่ย โค้ชเองนะคะก็ปฏิบัติตามนะคะเมื่อเข้าใจแก่นนะเขาเรียกว่าตื่นรู้เลยนะคะว่าหอแก่นของการใช้กฎแรงดึงดูดมันง่ายแค่นี้เองเหรอมันทำแค่นี้เองเหรอแล้วมันก็ได้ผลลัพธ์จริงๆด้วยนะคะวันนี้โค้ชออกมายืนยันอย่างที่บอกหลายๆคนนะคะช่วงระยะเวลาแค่1เดือนสามารถสร้างรายได้7หลักนะคะจากกฎของแรงดึงดูดแบบ 100% นะคะโดย ครูนะของโค้ชนะก็คือครูรุ้งนั่นเองนะคะรักสุดจิตสุดใจเลยนะคะเพราะครูรุ้งนะคะที่ทำให้วันนี้นะคะโค้ชนะได้มาเป็นจุดยืนตรงนี้นะคะเพราะว่าถ้าวันนั้นไม่มีครูรุ้งนะคะก็คงไม่มีโค้ชสิตาวันนี้นะคะ ครูรุ้งนะคะเป็นผู้ เปิดประตูแสงสว่างนะคะให้กับสิตานะได้ตื่นรู้ทุกวันนี้ขอบคุณครูอย่างสุดจิตสุดใจเลยนะคะที่ เป็นผู้ให้เป็นผู้สร้างนะให้กับสิตาได้ประสบความสำเร็จและมีความสุขนะคะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันและเป็นจุดยืนนะคะในการที่มาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับหลายๆคนด้วยนะบางคนเอ๊ะทำไมยังถึงไม่เข้าใจสักทีสิตาก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้และพัฒนานะในเรื่องของ อัปเกรดตัวเองอะให้พัฒนาตลอดเวลานะคะเรียน Landmark Forum เรียน Passion to Wealth เรียน Passion to Love เรียนมาเยอะมากๆเลยนะคะดีไหมดีทุกคอร์สเลยนะคะทุกแคมป์ทุกสัมมนานะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเราอาจจะ เขาเรียกว่ายังไม่ถูกจริตนะกับตัวเรานะทุกอย่างได้ความรู้ได้พลังได้การพัฒนานะคะ up level ตลอดเวลาแต่วันนี้นะคะมันถึงจุดนะที่เรานะต้องใช้คำว่าตื่นรู้เลยทีเดียวนะคะเพราะเมื่อเราตื่นรู้ขึ้นมาเนี่ย ทุกอย่างค่ะคุณมันง่ายราวกับเนรมิตนะที่เคยได้ยินคนอื่นเขาบอกมาว่าต้องทำงานหนักๆสิต้องทำเหนื่อยๆสิต้องทำเยอะๆสิมันตรงข้ามหมดเลยนะคะกับการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะแล้วต้องบอกเลยนะคะคุณว่ามันง่ายมากนะคะเพียงแค่คุณเข้าใจแก่นของกฎแรงดึงดูดนะคะคุณนะจะสร้างอะไรค่ะนะคุณจะสร้างอะไรล่ะมันง่ายราวกับดีดนิ้วเลยนะคะ นะโอเคไหมคะ <laughs> ครอบครัวเรามาเยอะนะ LOA นะคะเนี่ยเขาบอกแล้วนะคะวันนี้นะคะสิตาก็อธิษฐานจิตนะโค้ชเองก็อธิษฐานจิตนะคะก็ขอให้เจอกัลยาณมิตรนะมาร่วมนะมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กันและกันเนาะ <laughs> เขาทักทายกันน่ารักจริงๆนะคะครอบครัวของโค้ชเนี่ยนะ นะคะวันนี้นะสิ่งที่โค้ชอยากจะแบ่งปันนะคะในเรื่องของการที่ดึงดูดความโชคดีนะคะ วันนี้นะคะวิธีการดึงดูดความโชคดีแบบง่ายๆเลยนะโอเคไหมเดี๋ยวโค้ชจะเริ่มเลยเนาะเพราะว่าบางคนเราเข้าใจว่าวันนี้ทำงานอยู่นะคะ วันนี้นะคะเทคนิคการดึงดูดความโชคดีที่โค้ชใช้นะคะแล้วก็เห็นผลมากๆเลยนะคะ ข้อแรกนะคะคืออะไรรู้ไหม คือภาษากายค่ะวันนี้นะคะ เคล็ดลับข้อที่1นะคะคือภาษากายค่ะคือการที่เรานะคะต้องมีอารมณ์ feeling นะคะหรือการแสดงออกนะให้ตัวเราเนี่ยมีความสุขนะมีความสุขใช่นะคะวันนี้นะคะที่โค้ชตื่นมาในทุกๆเช้านะคะมักจะรู้สึกกับตัวเองอย่างแรกเลยคือมีความสุขจังเลยนะภาษากายค่ะทำตัวเองให้มีความสุขไงคะยิ้มค่ะ อาบน้ำปั๊บแป๊ะอุ้ยหน้าเด็กจังเลยนะคะเราใส่โปรแกรมให้ตัวเองทันทีนะคะเหมือนที่โค้ชเคยบอกโปรแกรมจิตนะคะใส่ภาษากายนะให้ตัวเราก่อนวันนี้นะคะคุณอยากจะช่วยคน จมน้ำนะคะคุณจะช่วยเขาไม่ได้หรอกค่ะถ้าคุณว่ายน้ำไม่เป็นนะวันนี้ก่อนที่เราจะมาเป็นจุดยืนได้เราต้อง ช่วยตัวเราให้ได้ก่อนฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกเลยนะคะคุณนะต้องใส่ภาษากายนะคะให้ตัวคุณมีความสุขก่อนฉะนั้นเนี่ยโปรแกรมการใส่ภาษากายง่ายๆเลยนะคะก็คือการชื่นชมตัวเองนะ มองเห็นตัวเองในจุดดีต่างๆนะคะชื่นชมแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะอย่างโค้ชเนี่ย ฟันสวยจังเลยก็ยังชมเลยฟันขาวจังเลย ชมนะทุกสิ่งทุกอย่าง everything ของตัวเองนะคะภาษากายสำคัญมากตื่นเช้ามาลืมตาปุ๊บยิ้มเลยนะคะยิ้มก่อน ยิ้มด้วยหัวใจนะคะไม่ใช่ยิ้มเพราะแสยะยิ้มโอเคไหม ภาษากายถูกต้องใช่ค่ะพี่หญิงหนึ่ง พี่พึ่งแหละบอกพี่หญิงหนึ่งเลย สัญญาณคลื่นอาจไม่ชัดแต่สัญญาณแห่งความรักชัดเจนพี่อัน <laughs> ตลอด <laughs> ขำพี่อันนะคะ นะ พี่อันนิต้านะคะตลกมากนะพี่อันเป็นคนตลกนะคะติดตามเพจพี่อันได้นะคะเดี๋ยวพี่อันจะเปิดเพจนะคะ <laughs> สอนวิธีกินเห็ดโคนนะคะโอเคมาต่อนะคะเมื่อเนี่ยเห็นไหมพอเราเนี่ยเริ่มใส่ฟีลลิ่งของอารมณ์ของความรู้สึกลงไปนะภาษากายที่ภาษากายทำอะไรได้บ้างนะคะนอกจากเราแสดงออกกับตัวเราแล้วว่าเรามีความสุขนะยิ้มนะคะยิ้มหัวเราะฝึกหรือยังคะเคยมีคอร์สนะที่เขาบำบัดโรคด้วยการหัวเราะคุณเคยได้ยินใช่ไหมนั่นแหละค่ะก็คือการที่เราฝึกภาษากายนะให้เราหัดมองนะเรื่องแม้เพียงเล็กน้อยก็ให้มันมีความสุขนะเจอรถติดนะก็หัดลองยิ้มดูบ้างนะคะเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณที่ดีให้กับร่างกายเราให้เรารู้สึกสดชื่นนะแจ่มใส นะซึ่งมันจะนำพามาซึ่งจุดเริ่มต้นนะคะในการที่เราจะไปสู่ข้อ2ค่ะคือการขอบคุณนะวันนี้ สิ่งที่เราต้องทำมากๆเลยนะคะทุกครั้งนะคะเวลามีโชคดีมีเรื่องราวดีๆอะไรเข้ามาแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะให้คุณขอบคุณด้วยหัวใจแบบ เฮ้ยมันสุดยอดอ่ะมีคนซื้อกิฟต์ให้ตัวหนึ่งคุณก็ต้องขอบคุณแบบสุดยอดค่ะนะอันนี้นะคะคุณกำลังส่งคลื่นนะคะที่เป็นคลื่นบวกๆไปดึงดูดของที่มัน เขาเรียกว่ามั่งมีมั่งคั่งความโชคดีเข้ามาหาคุณอีกมันไม่อาจจะไม่ใช่กิฟต์หรอกค่ะอันต่อไปอาจจะเป็นเช็คเงินสดก็ได้หรือคุณอาจจะเดินไปดึงดูด ลอตเตอรี่นะคะรางวัลใหญ่มาให้คุณก็ได้ฉะนั้นเนี่ยแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะข้อ2นะคะคือการขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะขอบคุณยิ่งคุณขอบคุณยิ่งใหญ่นะสำนึกรู้คุณและซาบซึ้งนะคะในสิ่งที่ มีคนให้คุณหรือแม้กระทั่งคุณไปเจอเหรียญ1บาทคุณก็ต้องสำนึกรู้คุณแล้วก็รู้จักขอบคุณกับสิ่งนั้นๆนะอย่างโค้ชเองเนี่ยทำทุกวันเลยสวัสดีจ้าน้องเดียจ๋า อย่างโค้ชเองนะคะไม่ว่าลูกค้านะจะโอนยอดเงินเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งนะคะใครซื้อขนมซื้อของฝากมาให้เราเราจะ ขอบคุณมากนะ หรือแม้กระทั่งคนชื่นชมเราเราก็ต้องมีการที่โต้ตอบกลับไปด้วย vibration ที่เต็มอิ่มอ่ะอิ่มเอมมีความสุขนะคะแล้วคุณจะดึงดูดความโชคดีมาอย่างแน่นอนอันนี้โค้ชใช้ประจำนะคะแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยห้ามมองข้ามนะคะมีคนส่งลิควิดให้เราอันนึงก็ต้องขอบคุณแบบสุดๆยิ่งขอบคุณเวอร์วังอลังการนะคะเล่นใหญ่เข้าไว้นะคะเล่นใหญ่เข้าไว้ความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังนะคะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณเล่นใหญ่ประหนึ่งว่าโอ้โหกิฟฝังเพชร นะกิฟฝังเพชรมูลค่า10 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะคุณรู้สึกแบบนั้นออกไปนะคุณจะยิ่งดึงดูดนะคะเรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณอย่างปาฏิหาริย์ค่ะเพราะโค้ชเป็นคนหนึ่งที่ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นทุกวันค่ะขอบคุณทุกสิ่งแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะมีเรื่องใหญ่ๆก็ยิ่งต้องขอบคุณเลยโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ เพราะบางคนมองข้ามไง อยากจะบอกขอบคุณค่ะ ขอบคุณแต่สิ่งที่คุณมองเห็น แต่บางสิ่งบางอย่างคุณลืมขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะ อย่างเช่นฟันของคุณ โอ้ยบดเคี้ยวอาหารอยู่กับฉันมา30 ปี เธอก็ยังแข็งแรงนะ ไม่เคยไปหาหมอฟันเลย น่ารักจริงๆ เคยขอบคุณตัวเองแบบนี้ไหมคะ มันต้องมาเต็มนะคะ แบบนี้นะ นึกอะไรได้มีลูกค้าโอนเงินคุณต้องขอบคุณออเดอร์ ขอบคุณลูกค้า ขอบคุณสินค้านะ รักเธอจริงๆนะ ต้องหัดขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะ เป็นการฝึกจิตระดับหนึ่งนะ ฝึกจิตใต้สำนึกคุณให้ดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาหาคุณได้อย่างมากมาย และคุณจะเป็นคนที่ lucky มากๆนะคะ lucky boy lucky girl นะคะนะ เพราะว่าวันนี้โค้ชใช้หลักการนี้นะสำเร็จเร็วมากนะคะ1 เดือนรายได้7 หลักนะ ควรเชื่อนะจ๊ะ สวัสดีจ้าน้องโบจ๋า <laughs> โอเคไหมโอเคไหม ไหนดูซิว่ามีใครพูดอะไรบ้างนะคะ มา มีใครได้ใช้หลักการนี้บ้างไหมคะ มีไหม ขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยอย่ามองข้ามนาฬิกาแหวนนะคะสร้อยต่างหูนะคะ ทรงผมเราคิ้วเราขนตาคอนแทคเลนส์นะคะ ขอบคุณให้หมดนะคะ วันนี้นะคะ เมื่อคุณส่งสัญญาณของความสำนึกรู้คุณออกไปเนี่ยจักรวาลนะเขาจะรู้สึกว่าคนคนนี้น่ารักจังเลย คนคนนี้น่าเอ็นดูจังเลยนะคะจักรวาลก็มักจะส่งของขวัญของฝากของพิเศษนะ ที่เป็น special สำหรับเราหรือ luxury สำหรับเรามาให้เสมอๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณต้องทำบ่อยๆ เลยคือการขอบคุณนะ อย่าลืมนะคะ วันนี้สิ่งสำคัญมากๆเลยคือการขอบคุณแม้เพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะ โอเคไหมข้อ1ภาษากายแล้วนะ ข้อ2คุณต้องขอบคุณนะคะ โอเคไหม เทคนิคที่3นะคะ มีค่ะ โอ้เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย คุณทันใช่ไหมคะ คุณทันบอกมีค่ะ เยี่ยมเลยนะคะ นะคะ <laughs> มาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โค้ชเมื่อยขอวางนิดนึง <laughs> รอขนมยังไม่มา ทำค่ะ เยี่ยมเลยค่ะพี่พึ่งนะคะ เทคนิคที่3นะคะ เทคนิคที่3นะคะ คือการที่คุณนะคะ ต้องเล่นใหญ่ค่ะ คือการ act as if ที่เมื่อวานนะโค้ชได้บอกหัวข้อไปนะคะ วันนี้นะคะให้คุณนะคะ เห็นภาพตัวเองในทุกๆการเป็นที่คุณอยากจะเป็น เข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดไหมคะ เข้าใจสิ่งที่โค้ชพูดไหมคะ คือการที่คุณนะคะ ต้องสวมการเป็นในสิ่งที่คุณอยากเป็นในทุกๆช่วงอิริยาบถอย่าหลุด หลุดเมื่อไหร่ดึงสติค่ะ เพราะคนส่วนใหญ่จะลืมเรื่องนี้แล้วก็มักจะ ทำได้เพียงแค่ชั่วครู่ชั่วคราว ฉะนั้นเนี่ยโค้ชเลยจัดโปรแกรม 21 วันนี้ให้คุณอยู่กับโค้ชแบบว่า 21 วันนี้คนอื่นยังเดินบนดินแต่เราไปอวกาศแล้วนะคะ เพราะเราได้รู้หลักการของการทำงานของกฎแรงดึงดูดนะคะ คุณอย่าลืม act as if ข้อนี้นะคะ โค้ชบอกเลยว่ามันดึงดูดได้ อันนี้ถือว่าเร็วนะสำหรับโค้ชนะคะ เพราะว่าเมื่อเราสวมการเป็นนะ อย่างโค้ชเองเนี่ยสวมการเป็นอายุน้อยร้อยล้านเดินไปไหนต้องทำยังไงคะ อย่าหลุดนะคะ วันหนึ่งคุณกำลังเล่นบทบาทหนึ่งหรือสมมติว่าเขาจ้างคุณไปเป็นดาราค่ะคุณก็ต้องสวมบทบาทการเป็นนั้นเลยนะคะยิ่งคุณสวมเยอะนะตลอดทุกวัน keep look นะคะ keep look ในการที่คุณจะเป็นได้ดีเท่าไหร่นั่นนะคะ คุณคู่ควรนะที่จะได้รางวัลชิ้นใหญ่จากจักรวาลนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรมันก็จะสำเร็จง่ายดายราวกับเสกสร้างเนรมิตเลย คุณต้องเล่นใหญ่นะเล่นใหญ่นะคะ act ใหญ่นะคะห้ามหลุดเฟรมนะคะเพราะว่าบางคน พอรู้สึกก็คือมโนจิตนึกได้นะคะ action เพียงแค่บางครั้งนะคะแต่สำหรับโค้ชเนี่ย action ตลอดเวลา <laughs> โอเคไหมคะได้ค่ะพี่ดาวค่ะมาขอบคุณมาดูย้อนหลังเนาะ คุณลิกกี้มอไซค์นะคะลิกกี้พวงคำว่าขอบคุณขอบคุณที่สอนให้รู้จักขอบคุณน่ารักมากเลย ใช่แล้วนะคะพี่ยิงหนึ่งบอกต้องเล่นใหญ่เลยใช่ไหมใช่เลยค่ะดึงดูดเร็วมากๆน้องตาใช่ค่ะเมื่อเราสวมการเป็นสิ่งไหนแล้วนะคะคุณจะดึงดูดสิ่งนั้นสมมติว่าคุณสวมการเป็นการที่คุณมีแฟนที่แฟนคุณน่ารักอ่ะคุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกที่มีแฟนที่ดีมากๆคุณต้องทำตัวแบบไหนล่ะคะคุณจะเหงาหงอยเศร้าสร้อยไหมล่ะคะเดินไปไหนน่ะ หนังตาตกไหมคะนั่นนะตาปูดตาบวมมันก็ไม่ใช่ถูกไหมคะคุณก็ต้อง action ในการที่อุ้ยฉันเป็นผู้หญิงโชคดีอะแกฉันมีแฟนอย่างกับถูกแจ็คพอตอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องทำแบบไหนอะมันไม่ใช่ได้แค่เรื่องเงินเรื่องความมั่งคั่งนะในทุกๆเรื่องของชีวิตของคุณคุณโชคดีที่คุณมีลูกที่เป็นสุดยอดที่สุดนะของโลกอย่างเงี้ยคุณจะต้องทำตัวยังไงคะคุณต้องภูมิใจในตัวลูกคุณไหมคะคุณ action ออกมาเลยนะคะแล้วสิ่งนั้นมันจะบังเกิดค่ะความรู้สึกมาก่อนความจริงมาที่หลังนะคะ นะเนี่ยคือสิ่งที่โค้ชอยากจะบอกคุณและสิ่งสำคัญนะคะในการที่โค้ชจะบอกแก่นตัวนี้สำคัญมากนะคะในการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะต่อให้คุณ action อะไรเต็มที่ทุกอย่างเหมือนที่โค้ชบอกนะคุณตั้งโปรแกรมคุณทำ dream board แล้วนะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่เกิดขึ้นเลยหากคุณไม่เข้าใจแก่นนะคะแก่นของการใช้กฎของแรงดึงดูดง่ายมากๆนะคะ ง่ายมากๆนะคะมีอยู่แค่2หัวข้อเท่านั้นอันนี้แถมให้นะคะอันนี้แถมให้นะอันนี้เป็นสิ่งที่โค้ชจะตระหนักรู้ตลอดเวลานะคะและจะไม่ทำ ไม่เขาเรียกว่าไม่ทำสิ่งที่มันไม่ดีอ่ะไม่ทำสิ่งที่มันไม่ใช่นะใน2ข้อนี้เลยนะคะสิ่งแรกนะคะคือคุณนะคะต้องมีความสุข เข้าใจไหมคะ คือคุณต้องมีความสุขในทุกช่วงขณะค่ะ นะ2ค่ะคือคุณต้องสังเกตอารมณ์ตัวคุณนะคะให้อารมณ์ตัวคุณอยู่ในระนาบนะคะของความสุขค่ะ นี่คือแก่นของการใช้กฎของแรงดึงดูดนะคะบางคนไม่รู้นะคะพูดไปทำไป action ไปนะคะแต่อารมณ์ feeling ฉุนเฉียวมึนงงโมโห นะไม่มีความสุขทำไมวันนี้กูเครียดจังเลยวะนั่นแหละค่ะคุณกำลังอยู่ตรงข้ามนะคะกับแนวของจุดของแรงดึงดูดนะของกฎของแรงดึงดูดฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณนะคะอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคุณต้องเริ่มเปลี่ยนนะคะจากการที่คุณต้อง action นะด้วยภาษากายนะทำตัวเองให้มีความสุข นะขอบคุณในทุกๆสิ่งค่ะเมื่อคุณเจอเรื่องไม่ดีเข้ามานะคะให้คุณขอบคุณนะมองหาสิ่งดีและขอบคุณค่ะขอบคุณมือถือนะที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายนะทำให้ฉันเปิดโลกและมีชีวิตที่สดใสขึ้น ขอบคุณเพื่อนดีๆนะที่รักและหวังดีกับฉันมีตั้งมากมายหลายคนคุณต้องเปลี่ยนค่ะเปลี่ยนมุมมองค่ะแล้วก็ขอบคุณมันนะสิ่งที่3คุณต้องขอบคุณคุณต้อง act as if นะคะคือการสวมการเป็นค่ะนอกจากการสวมการเป็นแล้วสิ่งสำคัญหรือหัวใจสำคัญในการใช้กฎของแรงดึงดูดคือตัวคุณต้องมีความสุขนะคะแล้วต้องสังเกตอารมณ์ตัวคุณให้อยู่ในระนาบของความสุขเท่านั้นนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหลุดเฟรมนะหลุดความรู้สึกไปโมโหฉุนเฉียวเสียใจร้องไห้ดราม่าเมื่อนั้นนะคะคุณอยู่ตรงข้ามนะคะกับกฎของแรงดึงดูดสิ่งที่คุณตั้งหวังมันจะมาช้านะคะถ้าสิ่งที่คุณตั้งหวังคุณตั้งใจแล้วนะคะคุณต้องสังเกตตัวเองนะคะและปรับเปลี่ยนในตรงนี้นิดเดียวนะถ้าคุณเข้าใจแก่นข้อนี้นะคุณก็จะรักษาอารมณ์ตัวคุณให้อารมณ์ดี สดชื่นหน้าเด็กลันลาชีวิตดีดีอะแกทำไมมันง่ายจังเลยเจ้าความสำเร็จเนี่ยอุ้ยทำไมความรักมันดีอย่างนี้นะคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนานะคะถ้าคุณรู้แก่นนะของการใช้กฎของแรงดึงดูดตัวนี้นะคะมันเป็นสูตรสำเร็จนะกฎมันก็คือกฎนะคะถ้าคุณรู้สูตรแล้วนะคะคุณรู้สูตรทางลัดนะคณิตคิดเร็วมีทางลัดให้แค่เนี้ยคุณเข้าใจกับมันคุณอนุญาตให้ตัวคุณนะคะมีความสุข สนุกนะคะแล้วก็สังเกตพฤติกรรมตัวเองนะโดยเฉพาะ feeling นะอารมณ์เป็นตัวสำคัญมากนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีอารมณ์ขุ่นมัวแล้วก็นะคะเมื่อนั้นคุณไม่ได้อยู่ในแนวระนาบของกฎของแรงดึงดูดที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจโอเคไหมคะ โอเค คุณไก่ทัศนีบอกว่าขอบคุณที่มาบอกเล่าสิ่งดีๆค่ะขอบคุณมากๆยินดีเลยนะคะรักทุกคนเลยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์นะคะกดติดดาวโค้ชด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าโค้ชจะมาเมื่อไหร่นะคะชอบเซอร์ไพรส์คลิปนะคะฉะนั้นเนี่ยคุณกดไลค์กดแชร์กดติดดาวไว้นะคะเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนไทยด้วยกันให้เขานะได้มีชีวิตที่มีความสุขไม่ต้องอมทุกข์นะคะเพราะว่าวันนี้ชีวิตเราเราลิขิตได้ค่ะคุณชีวิตเราเราลิขิตได้ค่ะคุณขาไม่ต้องนะคะโทษฟ้าโทษดินค่ะโทษตัวคุณค่ะถ้าคุณไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงนะเมื่อคุณรู้แล้วนะคะอันนี้ยิ่งกว่าถูกแจ็คพอตอีกค่ะเพราะเมื่อชีวิตคุณมีความสุขสิ่งดีๆต่างๆมากมายจะตามมาหาคุณอย่างไร้ขีดจำกัดค่ะคุณอย่างไร้ขีดจำกัดค่ะคุณขาโอเคไหมคะ โอเคไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่ไงแล้วเขาก็เอารูปเนี่ยใส่
นะโอ้ น้องอ้อมทำพี่น้ำตาซึมนะคะน้องอ้อมบอกว่าซาบซึ้งขอบคุณโค้ชพี่ตาสุดจิตสุดใจ
เนี่ยก็เอารูปใส่ในเนี่ย
ขอบคุณมากค่ะสิ่งที่โค้ชเอามาบอกคุณวันนี้นะคะโค้ชไม่ได้อยากได้นะเงินจากคุณนะโค้ชไม่ได้อยากได้อะไรจากคุณนะคะโค้ชมีแต่ความปรารถนาดีมาให้คุณและโค้ชก็มั่นใจนะว่าคุณสัมผัสได้ เพราะโค้ชเป็นคนหนึ่งนะคะที่ก็จะมาเป็นจุดยืนให้กับประเทศไทยนะคะร่วมส่งเสริมสังคมดีๆนะให้คนไทยได้มีความสุขนะแล้วก็เป็นมหาอำนาจที่ คืนความสุขให้กับโลกใบนี้ด้วยกันนะ อันนี้มันเป็นฝันของโค้ชนะมันเป็นฝันของโค้ชนะคะโค้ชอยากให้ทุกคนนะคะวันนี้มาร่วมนะปฏิบัติการ21วันนี้นะสั่งจิตพิชิตความมั่งคั่งด้วยกันนะใครที่เพิ่งมารู้จักโค้ชวันนี้คุณไปย้อนดูคลิปนะคะในวันที่1วันที่2นะวันที่3วันที่4วันนี้วันที่5แล้วนะคะ21วันนี้โค้ชการันตีกับคุณเลยว่าชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดนะคะเปลี่ยนแบบ
แล้วตอนแรกที่ป้า
เฮ้ยทุกคนจะต้องหันมาเหลียวมองคุณค่ะว่านี่คุณเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้เชียวหรือคุณมีชีวิตที่มีความสุขได้ขนาดนี้เชียวหรือนะคะคุณมั่งคั่งได้ขนาดนี้เชียวหรือคุณมีแฟนดีได้ขนาดนี้เชียวหรือนะคะ นะคะร่วมแบ่งปันสิ่งดีๆนี้ให้กับคนไทยด้วยกันนะโอเคไหม โอเคไหม ได้เลยค่ะ คุณตันบอกว่าชีวิตเราลิขิตได้ใช่แล้วนะคะวันนี้จงลิขิตชีวิตตัวคุณซะนะคะไปดูบทเรียนในวันที่1นะ2 3 4นะและปฏิบัติตามนะคะวันที่1สำคัญมากๆในการเคลียร์จิตพิชิตโปรแกรมนะคะเพราะว่าวันนี้ถ้าเราไม่เคลียร์จิตแล้วเราเปิดรับการฟังได้ไม่ร้อยนะพอได้ไม่ร้อยเราก็จะไม่ เอาไปทำแล้วก็สำลิดผลน้อยฉะนั้นเนี่ยวันนี้สิ่งที่โค้ชอยากได้ยินนะคะคือการที่คุณมีชีวิตที่มีความสุขขึ้นคือการที่คุณกลับมาบอกโค้ชว่าเฮ้ยโค้ชไปทำตามโค้ชแล้วชีวิตดีขึ้น แฟนรักมากขึ้นคุณเป็นแม่ที่ลูกรักคุณมากขึ้นนะคุณ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณนะคุณมีความสุขในทุกด้านของชีวิตนะเนี่ยคือสิ่งที่โค้ชอยากได้จากพวกคุณนะคะไม่ต้องมาให้อะไรโค้ชนะคะสิ่งที่โค้ชอยากได้อยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นจริงๆนะคะ นะรักพวกคุณทุกคนเลย รักพวกคุณทุกคนเลยโค้ชน้องสิตาน่ารักค่ะพี่ไก่ส่งให้แต่สิ่งดีๆตลอดโอ้ขอบคุณค่ะเป็นเพื่อนพี่มิ้งเหรอคะสวัสดีพี่ไก่ทัศนีนะคะยินดีต้อนรับนะคะ ยังไงฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจสำหรับเพจนี้นะคะเราต้องการให้ คนไทยนะทำงานแบบมีความสุขสนุกนะที่สำคัญคือมั่งคั่งร่ำรวยได้มันไม่ได้ยากแบบนั้นถ้ามีใครที่เขามาบอกคุณว่างานที่ทำมันต้องอดทนนะมันต้องยากนะมันต้องเหนื่อยหน่อยนะมันต้องทำหามรุ่งหามค่ำหน่อยนะ อันนี้นะคะบอกเลยว่าผิดนะคะ อาจารย์ของอาจารย์นะคะครูบัณฑิตอึ้งรังสีนะคะได้กล่าวไว้ว่าเมื่อไหร่ที่คนมาพูดแบบนี้กับเราแปลว่าเขาไม่ใช่ของจริงนะคะงานของจริงนะคะมันง่ายและสนุกมากกว่านั้นถ้าเรารู้จักกฎของแรงดึงดูดนั่นเองนะคะโอเคไหมคะทุกคน นะมีความสุขและมั่งคั่งไปด้วยกันนะคะ ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยสำหรับเพจนี้นะคะเสกเงินล้านด้วยความสุขและสนุก by โค้ชสิตานะคะโค้ชเอามาเป็นหลักฐานตัวเป็นๆให้คุณได้รู้นะคะ ว่ารายได้7หลัก1เดือน มันสร้างง่ายแบบนี้แหละค่ะคุณ ถ้าคุณรู้ของกฎของแรงดึงดูด โอเคไหม love you ทุกคนนะคะ love you ทุกคนเลยมา เดี๋ยวโค้ชจะส่ง พวกคุณทุกคนแล้วนะคะ <laughs> นะ นี่ในที่สุดโค้ชก็ได้กินแล้วน้ำสตรอเบอรี่ ชื่นใจนะคะ รอนานเลย ไลฟ์จบพอดี นี่นะคะ แล้วก็สำหรับโค้ชหน้าขอบคุณมากค่ะ พี่ไก่ทัศนีค่ะ ใช่แล้วค่ะ พี่ดาวค่ะ ทุกวันนี้ชีวิตมันง่ายเหมือนเสกได้และมีความสุขมากๆเลย สุขใจเห็นไหมเห็นไหม มันไม่มีความสุขใดนะคะ สุขใจเท่ากับ peace of mind นะคะ ความสงบสุขทางจิตใจ นะคะเงินทองเราหาได้ค่ะ แต่เมื่อวันหนึ่งเราก็ต้องจากไปโดยที่ตัวเราไม่ได้อยู่หรอกค่ะ เจ้าเงินกลุ่มนั้นไม่ได้อยู่กับเรา แต่วันนี้สิ่งที่เราจะจากไปแล้วคืนให้สู่สังคมได้เนี่ย มันคือความภูมิใจแม้ตายไปก็ยังตายยังมีความสุขนะคะ <laughs> คนไม่ใช่ผู้วิเศษค่ะ แต่โค้ชเป็นคนดีค่ะ <laughs> ฝากไว้ในอ้อมจิตอ้อมใจด้วยโค้ชเป็นคนตลกด้วยนะคะ <laughs> นะคะ love you ทุกคน love you ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเรื่องราวดีๆนี้ให้กับใครนะคะใครที่เพื่อนเราที่เขากำลังเศร้าอยู่ เพื่อนเราที่เขากำลังหมดหนทางแล้วไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ฝากสะกิดเขาเบาๆนะคะ ว่ามาดูผู้หญิงคนนี้สินะ ชีวิตเธอจะมีความสุขขึ้น ฝากไว้ด้วยนะคะ โอเคนะคะ love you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  แล้วเดี๋ยวคอร์สหน้าหลังจากจบ 21 วันแล้วนะคะ เดี๋ยวโค้ชนะคะ จะออกคอร์สการกุศลดีไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวตอนนี้โค้ชกำลังจัดทำนะคะ วิธีหลักสูตรเร่งรัดความสำเร็จนะคะพิชิตความสำเร็จนะภายใน 7 วันนะคะ ตอนนี้แต่เดี๋ยวโค้ชจะมาประกาศอีกทีเป็นคอร์สทำบุญฟรีนะคะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้พูดยังไงดีทำบุญเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวโค้ชจะ ออกคอร์สการกุศลอันนี้นะคะ แล้วแต่คุณบริจาคเลย1บาท2บาท3บาท4บาทได้หมดนะคะ เงินทั้งหมดนะคะโค้ชจะเอาไปบริจาคสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะคะ ที่ปราจีนบุรีนะคะสำนักปฏิบัติธรรมขันติของแม่ชีสุภาพรตะเภาพงศ์นะคะ เอาไว้คอร์สหน้าเดี๋ยวให้จบ 21 วันนี้ก่อน อันนี้เป็นคอร์สฟรี 21 วันนะคะ ก็มั่นใจเหลือเกินค่ะว่าทุกคนที่ได้รับชมโค้ชวันนี้นะคะ เราคือกัลยาณมิตรกัน เพราะว่าโค้ชก็อธิษฐานจิตเนาะขอเจอกัลยาณมิตรมาร่วมเพจนะ มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกัน มาร่วมเป็นแสงสว่างให้ประเทศไทยด้วยกัน โอเคไหมโอเคไหม โอเค ขอบคุณพี่ไก่ทัศนีนะคะ โค้ชสวยน่ารักขอบคุณจ้าจะติดตามตลอด love you ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ งั้นวันนี้ส่งทุกคนแล้วนะ ส่งทุกคนแล้วนะ ส่งทุกคนแล้วนะ กินนมก่อนนะ <laughs> ส่งแล้ว ไปทำภารกิจกัน มีความสุขมากๆนะคะ ดูอารมณ์ตัวเองให้ดีนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย